วันนี้เนี่ยบ้านเราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก สาม รายด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เดินทางกลับมาจากอิตาลีทำให้ตอนนี้เนี่ยยอดรวมผู้ป่วยสะสมติดโควิด
ค่ะ อืม
สิบเก้า ในไทยเป็น ห้าสิบสาม คนแล้วขณะที่ก็มีจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
สามสิบสาม คนเนี่ยหายดีกลับบ้านได้แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรอัปเดตพร้อมกันจากการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขได้เลยครับ
ผู้ป่วยรายใหม่สามรายนี้เป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศอิตาลีนะฮะที่กล่าวมาสักครู่นี้ โดยรายที่ห้าสิบเอ็ดนะฮะ ซึ่งเป็นรายที่ต่อจากรายล่าสุดเมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วที่เราพบว่าเป็นผู้ป่วยรายที่ห้าสิบนะฮะห้าสิบเอ็ดนี่เป็นผู้หญิงไทยอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับไม่ได้มีประวัติไปต่างประเทศแต่ว่า อยู่ใกล้ชิดสัมผัสกับผู้ป่วยชายไทยรายที่สี่สิบห้าซึ่งเป็นผู้ป่วยที่แถลงไปแล้วนะฮะรายนั้นเป็นผู้ป่วยยืนยัน รักษาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ แล้วก็ผู้หญิงรายนี้เริ่มป่วยวันที่เจ็ดมีนาคมนะฮะ แล้วก็มีอาการไข้นะครับ มาตรวจวินิจฉัยแล้วก็พบว่าเป็นโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ซึ่ง อาการไม่เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยยืนยันรายที่ห้าสิบเอ็ดขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี ส่วน รายถัดมาคือรายที่ห้าสิบสองนะครับ กับห้าสิบสามเนี่ยเป็นสามีภรรยากันนะฮะ ภรรยาเดินทางกลับมาจากอิตาลีครับ แล้วก็ มาถึงเมืองไทยนะครับรู้สึกไม่สบายนะครับก็ไปตรวจวินิจฉัยนะครับจริงๆเป็นผู้ที่ระวังมากเลยเพราะว่าได้รับคำแนะนำว่าเป็นหนึ่งใน สี่ประเทศที่ประเทศไทยนะครับ ประกาศเป็นเขตติดโรคนะฮะมันก็ไม่ได้สัมผัสใครนะฮะยกเว้นในครอบครัวนะฮะซึ่ง พอ เริ่มรู้สึกไม่สบายก็ไปตรวจวินิจฉัยนะครับก็พบว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะฮะส่วนสามีนี้ก็อยู่ใกล้ชิดนะครับ ก็พบเชื้อด้วยมีอาการไข้สูงปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ทั้งสองรายนี้ ก็ อยู่ในอยู่ในการรักษาของโรงพยาบาลนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ภรรยาเนี่ยอายุสี่สิบหกปีนะครับสามีอายุสี่สิบเจ็ดนะครับ มันโดยสรุปขณะนี้ก็คือว่าถ้านับผู้ป่วยรายใหม่สามรายในวันนี้นะครับซึ่งสองรายคือผู้สัมผัสที่เราเฝ้าระวังอยู่แล้วแล้วเราก็พบว่าเป็น ผู้ที่ติดเชื้อร่วมด้วยนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าสิบสามรายนะครับ ที่ รักษาหายแล้วกลับบ้านได้นะครับก็มีสามสิบสามรายนะครับแล้วก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลอีกสิบเก้ารายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายคือผู้ที่เสียชีวิตนะครับอย่างที่เราทราบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโดยโดยสรุปก็คือขณะนี้เนี่ย สถานการณ์ในประเทศไทยถ้าดูจากสามรายนี้ก็ยังเป็นผู้ป่วยนำเข้านะฮะบวกกับ ติดเชื้อในผู้สัมผัสในครัวเรือนนะฮะแล้วก็เป็นประเทศอิตาลีซึ่งก่อนหน้านั้นรายงานไปสามนะฮะมันตอนนี้ก็เป็นหกนะฮะมันก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มาแรงนะครับงั้นขอให้ประชาชนระมัดระวังนะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการระบาดในยุโรปนะครับ แล้วก็ถ้าหากจำเป็นต้องไปนะฮะก็ให้ระมัดระวังอย่างเต็มที่นะครับ
ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับดังนั้นใครที่มีแผนจะเดินทางไปยุโรปนี่ก็คิดให้ดีนะโดยเฉพาะอิตาลีนี่คงไม่ได้แล้วเขาปิดเมืองแล้วปิดประเทศไปด้วยนะครับตอนนี้อัปเดตกันนิดนึงก็คือว่าเน้นย้ำว่าประเทศที่ประกาศให้เป็นประเทศเสี่ยงของการระบาดโควิด
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สิบเก้า นะจากประเทศไทยนะก็คือมีอิตาลีนะ
ค่ะอิ
มีอิหร่านมีเกาหลีใต้แล้วก็จีนซึ่งรวมมาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงด้วยนั่นเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ที่ราชกิจจาประกาศแล้วนะคะ เป็นประเทศที่มีโรคติดต่อร้ายแรง กลับมาเนี่ยต้องมีการกักตัว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่านักท่องเที่ยวก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ สาม คนที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
คุณหมอใช้คำว่าเป็นผู้ป่วยนำเข้าก็คือสาม
ครับ
คนนี้มีความเกี่ยวข้องกับประเทศอิตาลี เพราะฉะนั้นยอดรวมตอนนี้ไทยอยู่ที่ ห้าสิบสาม รายนะคะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตาม อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง ยังมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ